สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องไอซ์ครับ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยได้รับเชิญ
ค่ะ
ให้ไปเป็นอาจารย์พิเศษเพื่อที่จะบรรยายให้กับนักศึกษาที่อายุเยอะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผมได้เลยต้องบอกแบบนี้นะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปบรรยายว่าหลักการดำเนินธุรกิจจะดำเนินธุรกิจยังไงครับท่ามกลางที่เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมายในตลาด มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมากมายในตลาดรวมไปจนถึงเปิดไปเคเบิลทุกช่อง
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์เยอะเต็มไปหมด
อ่า
อะไรทำให้เราเนี่ย สร้างความแตกต่าง จุดยืน และทำให้คุณผู้ชมสั่งซื้อ แล้วก็มีกระแสเรียกร้องมาอย่างต่อเนื่อง รายการอยู่ได้ คุณผู้ชมสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง พึงพอใจในผลลัพธ์ที่ได้
ค่ะ
ราคาสมเหตุสมผล และที่สำคัญคือมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงที่เราพยายามก่อสร้างขึ้นมาให้เป็นปณิธานของการดำเนินธุรกิจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สั่งสมผ่านระยะเวลามาเกือบ10 ปี นั่นหมายความว่าย่อมสะท้อน ย่อมแวววาว ย่อมถูกเจียระไนให้ไปเข้าตากับบุคคลหลาย ๆ คน
ค่ะ
นั่นจึงเป็นที่มาว่าถึงต้องส่งจดหมายเรียนเชิญผมมาเลย เพื่อที่จะไปบรรยายให้กับนักศึกษาฟังว่าหลักทางการสื่อสารทางการตลาดบนความชอบธรรมของการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการที่มีจรรยาบรรณเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ให้กับ อ่า
เราจะมีภาพอินเสิร์ตให้ดูในวันที่ผมเพิ่งไป
ค่ะ
ผมขับรถไปถึงชลบุรีเลยนะ ไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ไป
จังหวัดชลบุรี
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะไปบรรยายให้กับนักศึกษาที่มี วัยวุฒิ
อายุ
ต้องบอกแบบนี้
อายุมากแล้วใช่ไหมคะคุณบิ๊ก
โอ้เยอะอายุเยอะห้องเรียนเนี่ยเป็นร้อยคน
ค่ะ ค่ะ
นะนี่เลขาผมถ่ายมาให้
ดูเหมือนจะหลับค่ะเสื้อขาว
ไม่ ว่าไม่ได้นะ
ต้องจดไหมคะต้องจดไหมคะ
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาจดก็ได้คะแนนไปเนาะ
อ๋อค่ะ อ่า
ดังนั้นครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะบรรยายให้ฟังทุกคนให้ความสนใจมากมาก
คุณวิกดูเด็กมาก <laughs> ค่ะ
มากทุกคนให้ความสนใจมากอะไรทำให้ผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ยอายุ30กว่าๆได้รับการเรียนเชิญแบบนี้ อะไร หนูว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีจรรยาบรรณเขาทำไหมเขาจะเชิญไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่น่าเชื่อถือถ้าเราขายของแบบวันผ่านวัน
อ่า
ขายแบบเพื่อเอายอดเงินเป็นที่ตั้ง
ใช่ไม่มีข้อมูล
อยากเอาเงินไปที่เป็นที่ตั้งแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เราประสบผลสำเร็จโดยที่ไม่ได้หวังได้เลยว่าเราส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้คนบนโลกนี้หรือเปล่า
ให้กับ ใช่ ค่ะ
นำเสนอกันในวันนี้ feedback มันแรงมากอะ
ค่ะ
แรงมากจนเรา ต้อง
ต้องเอากลับมาใหม่
offer ให้กับคุณผู้ชมจริงๆนะครับเพราะทุกคนบอกว่ามันใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ บางครั้งไปซื้อที่บูธก็ไม่ได้ลดขนาดนี้จัดโปรหน่อยเถอะ
คุณมุทิตาแล้วผมจำไม่ได้นะครับหรือคุณอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยขอกล้าพูดชื่อผิดกราบขออภัยจริงๆนะครับ รับประทาน ให้คุณแม่อายุ80กว่ารับประทานเพราะท่านไม่สามารถขึ้นบันไดบ้านได้
คอลลาเจนใช่ไหมคะ ค่ะ
ท่านไม่สามารถขึ้นบันไดบ้านได้80กว่าสมวัยนะครับที่จะมีภาวะความเสื่อมก็มาตามวัยนะ
ค่ะ อ่า
ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกติบางคนบอก70มาแล้ว40
ค่ะ
50มาแล้ว
บางครั้ง
นี่ 80เป็นนี่ก็บอกว่าโอ้โหบุญบารมีสูงมาก
แล้วยิ่งสมัยนี้40มาแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่า20แดนค่ะข้อต่อจิกมันสับสน
ใช่ไหมจริงจอยเสื่อมต้องบอกแบบนี้จอยมันเสื่อม
ใช่ จอยเสื่อม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือข้อต่อมันเสื่อมจอยนี่คือข้อต่อนะมันเสื่อมนั่นก็หมายความว่า
อ่า ค่ะ
ท่านให้กับคุณแม่รับประทานแล้วคุณแม่ท่านรับประทานไป1อาทิตย์
อ่า ค่ะ
ลูกไปซื้อมาจากไหนมันดีกว่าทุกคอลลาเจนที่แม่เคยรับประทาน
ค่ะ
มันไม่คาวบางคนกินรับประทานคอลลาเจนเข้าไปกลัวลมตีขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันเลอคุณนึกออกไหมคนลมตีอย่างเงี้ย
มันไม่คาว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เหม็นกลิ่น
คล้ายๆพวกซุปไก่อะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะขึ้นมา
ใช่ ท้าเลยซื้อไปสั่งไปแกะแคปซูลออกมาดม
แกะ และดมได้เลยค่ะ
แต่ไม่ใช่ดมปุ๊ดเข้าจมูกเดี๋ยวตำรวจจับตรวจฉี่นะนั่นน่ะก็ไม่มีกลิ่นคาว
<laughs> ค่ะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยเพราะคอลลาเจนตัวนี้แตกต่างจากทุกคอลลาเจนที่คุณผู้ชมเคยรู้จักเพราะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์โมเลกุล3สายที่ตัดต่อเรียงโมเลกุลให้อยู่ในรูปของ
ค่ะ
aminopeptide complex 3สายดูดซึม ทันทีที่รับประทานและค่อยๆส่งพลังงานการเยียวยาดูแลข้อต่อกระดูกตรงนั้นค่อยๆส่งพลังงานไปเรื่อยๆถูกต้องค่อยๆส่งพลังงานไปทั่วทางร่างกายเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ เรียงต่อกันหนาหนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
time release คือส่งต่อไปเรื่อยๆส่งต่อค่อยๆส่งต่อเพื่อให้ออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเกิน8ชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่านอกเหนือจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไปลดเปอร์เซ็นต์ไขมันทั่วทั้งร่างกายแบบเดียวกับที่นักกีฬาโอลิมปิกใช้แล้ววันนี้คุณผู้ชมถ้ามีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกจากอายุที่มากเพิ่มอายุที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และ น้ำหนักที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
2ปัญหานี้เมื่อมันเจอกันเมื่อไหร่
ค่ะ
มันมาประสานพลังกันเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยกับการมีชีวิตมาก
ค่ะ
เหนื่อยกับการใช้ชีวิตอยากอายุยืนแต่ขอชราแบบมีคุณภาพและขออายุมากแบบที่ไม่เป็นภาระกับคนอื่น
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นบาร์โปรโมชั่นครับกับผลิตภัณฑ์ที่จะลดปวดเข่าเพราะลดอ้วนลดปวดเข่าของร่างกายของเราทั่วทั้งร่างกายฟื้นฟูกันทั้งระบบกันเลยนะครับลดไขมันส่วนเกินทั้งร่างกายให้ตัวเบาแล้วคุณผู้ชมก็จะรู้สึกปวดเข่าลดน้อยลงอย่างชัดเจนสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับไปกับคอร์สเยียวยาคือกระปุกสีเหลืองกับกระปุกสีน้ำเงินอย่างละ1กระปุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับประทานได้เฉพาะคอลลาเจนเนี่ยมี 45แคปซูลในขณะที่สีเหลืองมี30แคปซูล
เป็นคู่นี้ ค่ะ
รับประทานได้เลย ในช่วงแรกนะครับ สีเหลืองรับประทานวันละเม็ดก็ได้ ในขณะเดียวกัน
ค่ะ เดี๋ยวหัน
กระปุกสีน้ำเงินให้รับประทานสัปดาห์แรก
ค่ะ
ให้รับประทานสัปดาห์ละ2เม็ด
อ่า
ก็ได้
เพราะเผื่อปรับสภาพบางคนคือปรับสภาพได้เร็วค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่าความปวดเข่ากระดูกเนี่ยน้อยลง
ลดลงค่ะ
และเมื่อผ่านไปถึง 7 วัน 10 วัน ผิวจะเนียนนุ่มกระชับขึ้น
ค่ะ
และสีผิวจะดีขึ้นมาก เพราะผิวเรามันเนียนนุ่ม
ค่ะ ตัวนี้ช่วยเรื่องสีผิวด้วยแล้วก็ความกระชับของผิวด้วยเต่งตึงค่ะ
ถูก ผิวคนแห้งๆ เพราะอายุมาก
อ่า
บางคนผิววัยทอง ผิวมันแห้งมาก
ค่ะ
แห้งมาก ผิวตัวนี้จะชุ่มชื้นขึ้นมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นอนูคอลลาเจนเปปไทด์3สายตัดต่อเรียงโมเลกุลในรูปแบบของ ไตรเปปไทด์ complex
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อไขข้อแล้วก็ส่งผลโดยตรงกับผิวพรรณ
ค่ะ อ่า แล้วก็ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ปากแห้งเล็บแห้งทานเข้าไปใช่ค่ะ
เล็บห่างง่าย แล้วบางทีผมขาดง่าย
อ่านั่นแหละทานเข้าไปแล้วบอกว่าปากมันชุ่มชื้นขึ้นไม่ลอกไม่แสบแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ ผิวมันจะชุ่มชื้นขึ้นทางร่างกาย
ใช่ค่ะ
แต่ผมจะกราบเรียนว่าสิ่งนั้นเป็นผลพลอยได้เพราะ
อ่า
บางคนบอกว่าไงรู้ไหมครับ
ปรับสภาพในร่างกายเราให้ดีขึ้น
นี่ผิวพี่เนียนนุ่มมากแค่เป็นผลพลอยได้เองเหรอ นั่นหมายความว่ากระดูกพี่ต้องย่อมต้องแข็งแรงมาก
ค่ะ
แล้วพี่กินแคลเซียมอยู่จะช่วยไหม
ใช่
แคลเซียมเนี่ยช่วยเรื่องกระดูก
อ่า
แต่คอลลาเจนที่เราแนะนำกันในวันนี้ช่วยเรื่องข้อต่อนะ ไม่เหมือนกัน บางคนรับประทานกลูโคซามีนอยู่รับประทานควบคู่กับกลูโคซามีนเพื่อเพิ่มน้ำในข้อด้วย
ค่ะ
ก็เห็นผลลัพธ์แย่อย่างดีแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น
ถามว่าบางคนเคยคุยกับไอซ์ว่าไอซ์บอกว่าทานคอลลาเจนแล้วมันจะตึงมันจะเนียน
ครับ
ทานวิตามินซีอยู่ผิวดีเหมือนกันแต่บางครั้งที่คุณทานวิตามินซีมากๆอาจทำให้กระดูกคุณงอกออกมา
อันนั้นมันเป็นปลายเหตุนะถ้ารับประทานด้วยใส่
ใช่ค่ะ
flip flop ด้วยโอ้ดีมาก
ใช่ค่ะเพราะว่า
แต่
เราก็ไม่เพิ่มการปวดขึ้นมา
เดี๋ยวสุดท้ายไปใส่ flip flop ปลอมมันไม่ดีนะ ต้องใส่ของจริงนะ
ค่ะ ถ้าอยากได้ของจริงต้องซื้อในช็อป
นะ
ใช่
ใช่ ดังนั้นพูดมากไม่ได้เราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์
อ่า
ดังนั้นครับลดไขมันส่วนเกินในร่างกายให้ตัวเบาทุกคนเลยล่ะครับคุณผู้ชมที่จะรู้สึกปวดเข่าลดน้อยลงคอร์สเยียวยานะครับกระปุกสีเหลือง1กระปุกและกระปุกสีน้ำเงิน1กระปุกในราคา
<laughs> ค่ะ
1,900 บาท แต่เพิ่มอีก
ค่ะ
1,000 บาทรับไปเลยอีกคู่หนึ่ง
เป็นสี่กระปุก
ในราคา 2,900 บาทเท่านั้น
ค่ะ
แต่กราบเรียนและขออภัยถ้าเกิดว่าในคอร์สฟื้นฟูทางระบบจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องจำกัดสายเพียง 25 สายเท่านั้น
ค่ะ
25 สายเท่านั้น เพราะไม่สามารถให้ได้เยอะแบบไม่อั้นทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะ กำไรก็อยากได้
ค่ะ
แต่เรามีตัวแทนจำหน่ายเกรงว่าจะสูญเสียราคา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีปัญหากับตัวแทนจำหน่ายค่ะ
ถูกกับห้างกับซัพพลายเออร์อีกหลายๆเจ้า ให้รับประทานพร้อมกันหรือเว้นช่วงการรับประทานก็ได้บอกได้เลยว่ารับประทานกันได้ยาวนาน
อ่า
4-5 เดือนตกวันหนึ่งไม่ถึง
ค่ะ
20 บาท คุ้มมาก
ค่ะ
คุ้มมาก เพื่อที่จะอะไร ลดเปอร์เซ็นต์ไขมันทั่วทั้งร่างกาย เพื่อที่จะให้เรารู้สึกปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกลดน้อยลงเพื่อที่จะให้เราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะ
ค่ะ ค่ะ
ความอุดตันไขมันในเส้นเลือดอีกในอนาคต
ค่ะ
คุ้มไหม คุ้มมาก
คุ้มมาก
เพื่อที่จะเรามั่นใจได้ว่าในอนาคตเราจะได้ไม่ต้องไปตรวจระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด แล้วพบว่ามันมีภาวะความเสี่ยงของการโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่สูง
ค่ะ จะได้ไม่ต้องแก้ไขที่หลังค่ะ
ถ้าการลงทุนแบบนี้ จะลดความเสี่ยงต่อสิ่งนั้นได้ในอนาคต
ค่ะ
ควรที่จะลงทุน
อ่า
ดังนั้นการลงทุนแบบนี้ให้รีบโทรไปที่ 0888747425 ครับ 0888747426 อย่าว่าแต่เป็นสายด่วนเลยนะครับ 2 เบอร์นี้เขาส่งด่วนแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วทั้งประเทศ
พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง
ตัดขาดไปเลยว่า
ค่ะ
ไม่ต้องถามคำถามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าส่งฟรีคิดตังค์ไหมหรือคิดตังค่าส่งหรือเปล่า ไม่คิดตังค์บาทเดียวก็ไม่คิด
อ่า ฟรีค่ะ